สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ก็เจอนะครับกับหมอโอเช่นเคยนะครับในรายการ ถามทุกโรคตอบทุกอาการกับโรงพยาบาลจุฬารัตน์9นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับก็ คุณหมอเนตรนภานะครับเป็นคุณหมออายุรกรรมระบบทาง สมองและก็ระบบประสาทโรงพยาบาลจุฬารัตน์9นะครับสวัสดีน้องครับผม
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
เป็นไงกับพี่ถูกหวย
อ๋อดีใจมากเลยครับวันนี้โอ้โห
ถูกเหมือนกันนะคะคนรวยคุยกัน <laughs> วันนี้คนรวยก็ต้องมาออกทีวีนะ
โอ้ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดในส่วนของ โรคที่หลายๆคนอาจจะเป็นกันอยู่หรือว่าเอ๊ะสงสัยว่าคนที่ใกล้ตัวเรานี่จะเป็นหรือเปล่านะครับก็คือโรค เขาเรียกว่าโรค Panic นะครับอยากทราบว่าในส่วนของโรค Panic เนี่ยมันเป็นโรคยังไงบ้างนะครับน้องเนตรภาครับ
เป็นยังไงบ้าง
อาการเนี่ยจะมี
คนที่เป็นเขาจะรู้ว่ามันเป็นยังไงบ้างคือมันเป็นลักษณะเป็นแบบ
อืม
คือเวลาคนเล่าเขาก็เล่าไม่ค่อยถูกนะเขาจะบอกมาหาหมอทีก็บอกมึนหัวงงหัวรู้สึกวูบวูบรู้สึกใจสั่นหายใจไม่อิ่มแต่จริงๆแล้วคือเวลาเขาจะบรรยายรู้สึกคำเดียวที่จะรู้สึกที่จะบรรยายทุกอย่างในสิ่งที่ตัวเขาเป็นก็คือรู้สึกว่าเหมือนจะตายแล้ว อะไรก็ไม่รู้รู้สึกเหมือนจะตายแล้วมันร้อนแบบวูบวูบว่าว่ารู้สึกใจตกที่ตาตุ่มชาซ่านไปทั้งตัวแล้วแต่ความหมายของแต่ละคนที่เขาจะเล่า
อ๋อ อืม
บางคนไม่รู้เป็นยังไงมันวูบ
อืม มันวูบ
วูบใจสั่น เออมันดูบางคนเนี่ยนะแบบ เคยเจอ คนคนหนึ่งคือตอนนั้นไปเที่ยวปราสาทสต็อกก๊อกทม
อ๋อสต็อกโฮล์มเลยต่างประเทศ
เออสต็อกก๊อกทม อยู่แถวสระแก้ว
<laughs> สแกนดิเนเวีย
แถวสระแก้ว
อ่าฮะสระแก้ว
สระแก้วก็ ไปก็แบบเจอแบบผู้หญิงคนนึงเดินวิ่งหายใจก็คือหอบมากประมาณว่าคือไอ้บันไดมันก็ดูชันๆมากแล้ว
ครับ
step มันในแต่ละกว้างๆคือมันแบบสั้นมันสั้นมากก็วิ่งก็กลัวเขาจะหกล้มเหมือนกันนะพี่
อืม
วิ่งวิ่งวิ่งแล้วแบบหายใจเร็วคือกระหอบคือรู้ประมาณว่าเขาไม่ไหวแล้วนี่คืออาการ panic คือเหมือนว่าถ้าอยู่เนี่ยฉันจะสึกจะตายแน่ๆใช่อาการมันจะขึ้น
อืม อ๋อครับ
peak ขึ้นมาเร็วเลยมันจะต้องพยายามหาจาก คือพยายามคนไข้ก็จะพยายามแบบ เอาตัวเองออกจากที่จุดที่ไม่สบายตัวออก
อืม
อืม
แล้วตัวการอีกที่แบบจะมีอะไรนำมาก่อนหรือว่ามีความผิดปกติอะไรก่อนที่จะมีอาการแบบว่าพีคขึ้นมาไหมครับเช่นความวิตกกังวลหรือว่าเจอเหตุการณ์อะไรที่มันกระตุ้นมีไหมครับ
คือบางคนเขาก็มีแต่บางคนเขาก็ไม่มีนะคะบางคนก็แบบ
อ๋อเป็นอย่างเร็วเลย
เป็นอย่างเร็วรู้สึกแบบทำไมมาห้างวันนี้รู้สึกคนเยอะจัง ทำไมคนเยอะจังรู้สึกอึดอัดจังเสร็จแล้วปุ๊บ
อื
panic ก็ขึ้นมาเลย
ม
เออความจริงบางคนก็ไม่มีเรื่องเครียดนะก็มีความสุขดี
อืม
คนที่บ้านก็รักเงินทองก็พอใช้แต่เป็น
อ๋อ
panic ก็มี
แต่เป็น panic ก็มี
มันคือไม่จำเป็นแต่บางคนก็มีเรื่องเครียดมีเรื่องเครียดปุ๊บ panic มันยิ่งกำเริบง่ายอะค่ะ
อืม
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าเราเป็น panic จริงๆเนี่ยสงสัยว่า ตัวนี้ถือว่าเป็นโรคที่ ต้องรักษาไหมครับหรือว่ามันก็ถ้าเรา หายเองมันก็หายไปแล้วมันก็เป็นใหม่หรือว่า ต้องรักษาไหมครับโรคนี้
เอาไงพี่เราออกจากบ้านแล้วเราเกิดการ panic ขึ้นมาเนี่ยแล้วรู้สึกแบบ
อืม
control ตัวเองไม่ได้เนี่ยหายใจไม่อิ่ม
อืม
มันอึดอัดอ่ะมันไม่กล้าออกจากบ้านื
อ ม
เออ
ก็คือจะเก็บตัว
จะเก็บตัวไม่อยากทำอะไรมันรู้สึกถ้าไป panic หรือรู้สึกจะตายแล้วตรงกลางถนนกลางห้างแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยไม่ได้แล้วอ่ะ
อื
ถามว่าจะเป็นต้องรักษาไหม
ม
เหตุผลที่ควรรักษาก็คือคุณภาพชีวิต
คุณภาพชีวิต
เออทำให้เราไม่อยากออกจากบ้านไม่อยากทำอะไร
อืม
ไม่กล้าทำนู่นทำนี่เรากลัวไปหมดทุกอย่าง
อืม
อืม
แต่ว่าตัวเป็นอย่างนี้ถ้าเราเป็นจริงๆเนี่ย มันไม่ถึงกับทำให้เราเสียชีวิตใช่ไหมครับ
อืมไม่มีค่ะเพียงแต่ต้องดูดีๆว่าเป็น panic จริงหรือว่าเป็น panic ที่ไม่จริงแต่บางคนเขาก็จะมี
อืม
panic ควบคู่กับโรคประจำตัวด้วย โดยเฉพาะคนที่เคยมีประวัติเคยเป็นโรคร้ายมาก่อน
อ๋อ อื
แล้วมันก็แบบเหมือนฝังใจอ่ะมันก็
ม มันเป็นโรคร้ายมาก่อนแล้วไม่ได้ฝังใจ
ใช่ อย่างบางคนก็เคยมีแบบ หลอดเลือดสมองแตกเป็นแบบ rupture aneurysm มันคือ
อืม
หลอดเลือดสมองมันโป่งพองขึ้นมาใช่ไหมคะแล้วมันก็แตกมา
ปึ๊บ
พวกนี้มันบางครั้งมันเกี่ยวข้องกับพันธุกรรม
อืม
พอเป็นแล้วรอบนึงก็รู้สึกแบบโอ้ พอมันมีปวดหัวอะไรนิดๆหน่อยๆหรือ
ก็จะเริ่มกลัวว่าเอ๊ะเราจะเป็นเหมือน
เอออันนี้เริ่มจากวิตกกังวลก่อนเออ
เอ่อรอบนั้นหรือเปล่า
เออแล้วพอมันเป็นเยอะขึ้นเรื่อยๆมันก็ ฝังเข้าไปแล้วมันก็บางครั้งรู้สึกแบบ หายใจไม่อิ่มวูบวูบวาบเหมือนจะตายแล้วก็มีเออเออค่ะ
ครับ อืม แล้วถ้าอย่างนี้ถ้า เรารู้สึกว่าเรามีอาการนี้เรา ควรจะมาพบแพทย์ตอนไหน
อืม
ไหมครับคือเราจะได้ดีเทคตัวเองไหมถ้าเรามีอาการหนึ่งสองสามสี่อ่ะเป็นบ้างมีร้อนวูบวาบเหมือนจะหายใจไม่ออก โดยที่แบบเอ๊ะก็อาการบางทีมันก็หายเองเนี่ยเราควรจะมาพบแพทย์ตอนไหนดีไหม
จริงๆแล้วคนไข้ก็มาเองค่ะเขามาด้วยอาการอื่น
โอ้ก็จะมาเลย
มาด้วยอาการอื่นโดยที่แบบ โดยไม่รู้นั่นคืออาการ Panic
อืม
เออจะมาด้วยอาการแบบวิงเวียนหัวเวียนหัวบ่อยๆบ่อยจังเลยมาหาหมอทีไรก็ตรวจปกติอย่างเงี้ย
โอ้ panic
เออเอ็กซเรย์
โอ้งั้นที่วอร์ดพี่เขามี panic คนนึงหรือเปล่า พี่มีคนไข้ไม่กลับบ้านอยู่คนนึง
<laughs>
เขาแบบว่าเวียนตลอดเวียนทุกวัน
ใช่เวียนตลอดแล้วคือ
เออเขาบอกเขาเวียนทุกวัน
เออกลัวกลับบ้านไปแล้วมันไม่โอเคอย่างเงี้ยเออ
พูดอย่างนี้เลยใช่กลัวกลับบ้านไปแล้วไม่โอเคจะต้องกลับมาใหม่
อันนี้ต้องดูมันมีความเป็นวิตกกังวลร่วมด้วย
โอเค
เขาคนไข้วิตกกังวลร่วมด้วยกลัวหลายๆอย่างอืมอืม
อืม ครับ
ค่ะ
อย่างนี้ถ้าเราจะบอกว่าพอเข้ามาด้วยอาการที่ไม่ specific หรือว่าไม่จำเพาะเจาะจงนี่แล้วการที่เราจะวินิจฉัยมันมีนอกจากต้องซักประวัติตรวจร่างกายมีทำว่าจะวินิจฉัยโรคนี้ได้ยังไงอะว่าเป็น
เดี๋ยวก่อนนะพี่อาการที่จะมาหานอกจากอาการเวียนหัวบ่อยๆแล้วมันจะมีตั้งแต่ ใจสั่นวิววิวเหมือนจะเป็นลมเดี๋ยวเราไล่ก่อนที่เขาจะมาแต่ละอันน่ะ
อืม ใจสั่นวิววิวเหมือนจะเป็นลม
เออเพราะว่าเดี๋ยว อันนี้ถ่ายทอดสดที่ออกทีวีใช่ไหมพี่
ใช่เนี่ยครับทีวีครับ
เออเพราะมีคนฟังหลายคนหนึ่งในนั้นก็คืออาจจะเป็นแบบอาจจะเป็นคนที่เอ๊ะอาจจะสงสัยในตัวเองด้วยเดี๋ยวก็ได้พูดไปเลย
อืม
ก็แบบหลายคนก็สึกมาด้วย วิงเวียนหัว รู้สึกเหมือนจะวูบ วูบแบบวูบหนึ่งทีอย่างเงี้ยมึนๆแน่นหน้าอก หายใจไม่อิ่ม
อื
เออรู้สึกเหมือนชาปลายเท้าชาไปเป็นหายหาย
ม
ชาพร้อมแบบ
สามไหมเนี่ย
ใจมันดู
ลงตะตุ่ม
ไม่สู้ดีร่วมด้วย
ลงไปตะตุ่ม อ
เออืใจตกเงี้ยใจตก
ม อืม
นะโครงเครงหวงเหวงแล้วบางคนไปเยอะรู้สึกประมาณรู้สึกแปลกๆบางคนรู้สึกว่าแขนไม่เท่ากันหัวตัวเองเล็กไป
ไม่เท่ากัน
เอออันนี้ก็มีนะพี่หนูเจอมาแล้ว
อืมมันก็ว่ายาวไม่เท่ากัน
ใช่รู้สึกมันยาวไม่เท่ากันเออ
หน้า
คือบางครั้งเราเขาก็เอารูปมาให้เราเปรียบเทียบไงแต่จริงๆแล้วคือแบบมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
โอ้ถ่ายรูปมาเลย
เออแล้วก็แบบ มันก็ นะ
อืมเข้าใจ
เออเออเออ
โอเคครับ
แล้วก็บางครั้งก็รู้สึกเหมือนแบบจุกในคอมันรู้สึกแบบจุกในคอตลอดเวลาอย่างเงี้ยอืม
เขาจุกในคอน
แล้วเป็นบ่อยๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเป็นหายหายยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกนะคะนี่อาการที่ส่วนใหญ่ที่จะมากันนะคะ
อืม ครับ อืม
เออส่วนเกณฑ์เนี่ยเกณฑ์มันจะมีเกณฑ์อยู่มันเป็นเรื่องของอาการประสาทอัตโนมัติมันจะมีหลักๆคือทั้งหมด4เกณฑ์เอ้ยไม่ใช่สิมีอาการ4อย่างในทั้งหมด13อย่าง
สี่อย่างใน13อย่างที่เราไปมีสี่อย่าง
4อย่างเดี๋ยวก็ไล่ไปทีละข้อแล้วกัน
อืม
ซึ่ง
ต้องดูว่าเรามีไหมเนี่ยเราว่าเรามีหรือเปล่า
เออเออเดี๋ยวเราจดเราต้องอ่านตามโพยเพราะว่า 13ข้อเดี๋ยวมันหลุดนะถ้าเกิดเราแบบพูดพลอยๆก็เอ้ยไม่ใช่พูดลอยๆเดี๋ยวมันก็จะแบบมันก็จะหลุดไปหนึ่งอย่างนะพี่เออ
เออ อ่าได้ครับ โอเคได้ได้ครับ อย่างแรกเลย
แบบแรกคือ ใจสั่นรู้สึกใจเต้นเร็ว
ใจเต้นเร็ว
ใจเต้นเร็ว
อันนี้คือเป็นความรู้สึกที่เราอาจจะไม่เต้นเร็วจริง
เต้นเร็วอำคนเต้นแรงมาด้วย
อ๋อใจเต้นเร็ว
เต้นแรง เขาก็เคยได้ยินบ่นใช่ไหมพี่ก็มาบ่นรู้สึกใจเต้นเร็วเต้นแรง แล้วบางคนแล้วก็ใช้สมาร์ทวอช
ถูกต้องสมาร์ทวอทช์
สมาร์ทวอชพี่ออกกำลังกายพี่วิ่งประจำใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่เหนื่อยที่สุดตอน heart rate ประมาณเท่าไหร่
120
แน่ใจเหรอ20
พี่ขึ้นนะร้อยเอ๊ะมันหรือว่าไม่เกินไม่เคยวัดเพราะว่าตอนเหนื่อยไม่เคยดูเลยต้องให้หายพักผ่อนก่อน
โอ้
150เหรอ
อุ้ยประมาณ160 180ถึงจะเริ่มเหนื่อยนะพี่
อ๋อประมาณนั้นถูกถูก
เวลาเราไปวิ่ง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 นะ
ใช่
ร้อย แต่คนไข้หลายคนประมาณแบบ100ก็รู้สึกแล้วนะมันรู้สึกแบบ
มันร้อย อืม
มันไม่ไหวอะมันดูแบบเต้นแรงแล้วเต้นเร็วเกินไป
อืม
เออ
แต่ถ้าเป็นความรู้สึกคือเขา
อืม
ไม่แรงไม่ความว่าไม่เร็วแต่มันแรงได้ไหมเช่นแบบว่าไม่เกิน70แต่ว่าส่วนตุ๊บ
ได้ได้
ตุ๊บเยอะอะไรเงี้ย
ได้
ถือว่าเป็นอาการแรกได้เลย
ได้ค่ะ
ครับ
ได้ได้นะอันที่สองเหงื่อแตก
โอเค
เวลามีอาการทีก็รู้สึกเหงื่อแตกพลั่กมันดูแบบมือไม้เย็นไปหมดเลยอย่างเงี้ย
คอ
เออ
แต่พักๆโอเคมีใจสั่นมีเหงื่อแตก
เหมือน เออ นะอันที่สามมีมือสั่นตัวสั่น ก็อยู่ดีๆรู้สึกตัวสั่นขึ้นมาเลยอะโดยที่มันไม่ทราบสาเหตุ
อื
ไม่ทราบสาเหตุมันก็ดูแรกอยู่ดีๆอากาศหนาวก็ไม่
ม
เออก็อยู่ในอุณหภูมิปกติอยู่ๆก็รู้สึกตัวสั่นขึ้นมาขาก็สั่นออกมา
จะ ครับ
เนาะเออไม่รู้แต่เราก็มีสั่นเวลาออกกำลังกายเยอะๆแต่นี่ไม่เกี่ยวกันนะนี่คือสั่นมันเอง
ใช่ สั่นเองโดยที่ไม่มีอะไรที่เป็นบ่งบอกเป็นตัวกระตุ้นอืมครั่บ
เป็นตัวกระตุ้น ใช ใช่ อันที่สี่ก็คือหอบ หายใจลำบาก มันเหมือนหายใจไม่ทั่วท้องหายใจเหมือนอากาศไม่เข้าปอด
ทั้งที่มันก็ยังเข้า
เข้าปกติเราฟังปอดก็รู้สึกเออลมอยู่ในนั้นเข้าปอดดีมาก
อืมหายใจ เหมือนหายใจไม่อิ่มอย่างนี้หายใจไม่อิ่ม
ใช่ใช่ใช่พี่ก็รู้คนไข้รู้สึกหายใจไม่อิ่ม
ครับ หอบหายใจไม่อิ่มโอเค
ค่ะ แล้วก็อันที่ห้ารู้สึกมีก้อนขัดอยู่ในลำคอเหมือนจุกจุกไปเงี้ยรู้สึกกลืนแล้วเหมือนกลืนติดอยู่ตลอด
อืม
เออ
ติดคอติดคอเหมือนมีอะไรติดที่คอห้าโอเคครับ
ใช่ค่ะ ห้า อันที่หกเจ็บแน่นหน้าอก
เจ็บแน่นหน้าอก
เจ็บแน่นหน้าอกอันนี้ระวังให้ดีนะเพราะว่า คืออย่าวางใจแน่นหน้าอกเป็นหายๆฉันต้องเป็น panic แน่ๆนะเออ
ครับ
เออแล้วก็แบบถ้าใครเคยเป็นโรคหัวใจโรคเบาหวานไขมันความดันหรือที่ควบคุมไม่ดีนะคะก็ต้องระวังให้ดีเพราะว่าอาจจะเป็นอาการของโรคหัวใจจริงๆ
อืม
เออ แต่นี่มีจุดแตกต่างกันนะคะว่าคนที่เป็นแน่นหน้าอกที่เกิดโรคหัวใจกับที่เป็นแบบ panic เนี่ย เออส่วนใหญ่คนที่เป็น
อืม
panic มักจะเป็นคนออกกำลังกายเก่ง
คนเขาออกกำลังกายได้แต่เขาก็แน่น
แน่นแน่น
เอ้า
คือตอนออกกำลังกายตอนวิ่งวิ่งเยอะๆพี่ไม่ค่อยแน่น
พี่เป็น
<laughs> พี่เป็นเปล่า
เป็น แน่นมากนี่ตรวจ EKG หลายรอบแล้ว
เออ
แต่จริงก็ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
อ๋อออกคือออกกำลังกายได้ปกติแต่ว่าเหมือนกับมีอาการแน่นหน้าอก
ในหน้าอกตอนอยู่เฉยๆนี่แหละดูทีวงทีวีก็เป็นอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ โอเค
เออเออแต่ตอนที่ไปแบบปั่นจักรยาน
10 โล
สองรอบสองรอบที่ตรงสนามอะไรในสุวรรณภูมิเนี่ย
ครับ
เฉยๆสบายสบาย้
สบายเลย โอ
วิ่งแบบ มินิอย่างเงี้ย10 โล20 โลก็เฉยๆเออก็วิ่งได้เขาเก่งอ่ะ
แต่วิ่งเหนื่อยๆนะ คือมี activity ได้ปกติแต่พออยู่เฉยๆอ่ะมันไม่ไป appropriate กันไม่
ไม่โพปีเอกันใช่แต่เดียวกันคนที่เคยเป็นโรคหัวใจอ่ะแบบนอน
โอเคครับ
ICU มันมีอะไรที่มัน ไม่สู้ดีอย่างเงี้ย
ติ๊กเกอร์เขา
ติ๊กเกอร์บางครั้งมันก็มีได้นะเป็น panic ผสมอยู่ได้
อืม
ซึ่งไม่จำเป็นว่าโรคหัวใจคืออาจจะมีควบคู่กันก็เลยแบบ
ครับ
มันทั้งของ จริงแล้วก็มีทั้งส่วนของ panic ผสม
อืม
อันนี้ก็ต้องค่อยๆดู
ครับ
แต่อย่าวางใจนะคะ
อือฮึ
อันที่7คลื่นไส้ไม่สบายท้องคือปั่นป่วนท้อง มันดูแบบเหมือนมีลมอะไร
แน่นแน่นอืดอืดปั่นป่วนมวนมวนท้อง
เออ ปั่นป่วนมวนมวนประมาณนั้นแหละค่ะนะ
อืม
อันที่8เวียนหัวโคลงเคลงหน้ามืดเป็นลมอันนี้เจอบ่อยมากพี่ข้อ8เนี้ย
เปลี่ยน
โคลงเคลง
โครงเครง เหมือนเราวิงเวียนศีรษะ
เวียน
ไม่ทราบสาเหตุ
ใช่ ใช่แล้วถึงจะเป็นลมเป็นอย่างนี้บ่อยๆวูบ
เวียน ครับ
ก็แปลกดีนะ อันที่9รู้สึกตัวเองแปลกไปเช่นรู้สึกแขนขาไม่เท่ากันใบหน้าสองข้างไม่เหมือนกันรู้สึกว่าสิ่งแวดล้อมแปลกไปไม่คุ้นเคยื
อ ม
รู้สึกเหมือนห้องมันจะแคบลงมาหาตัวเราหรือมันจะดูกว้างใหญ่เกินไปจนรู้สึกอึดอัดหายใจไม่สะดวก
อาการไม่เหมือนเดิม อืม อืม อืมครับ
อันที่10กลัวว่าตัวเองควบคุมไม่ได้กลัวว่าจะเสียสติ
กลัว
อันนี้ยังไม่เคยเจอเลยพี่
แต่เขาคงไม่บอกเราเนาะ
อันนี้ไม่แน่ใจนะ
ว่าจะ ว่าเหมือนกับเอ๊ะ กลัวมากๆจนแบบเหมือนจะควบคุมตัวเองไม่อยู่อืมครับ
อันที่11ก็คือกลัวตาย อันนี้เคยเจออยู่เหมือนกันแล้วก็บอกรู้สึกมันรู้สึกกลัวตายแต่ว่าเขาจะไม่เล่าสิ่งเหล่านี้ออกมานะคะแต่พอเราแบบ
กลัวตาย
ใน1ใน13ข้อเขาจะบอกก็เป็นเหมือนกันแต่เขาก็ไม่ได้กลัวว่าจะตายนะเขารู้สึกเขาทำใจได้แล้วถ้าตายก็เป็นแค่ส่วนภาคหนึ่งแต่
อ๋อ อืม
มันรู้สึก กลัวขึ้นมา กลัวขึ้นมาจากภายในโดยที่เขาก็บอกไม่ได้ว่าทำไม
อืม กลัวตาย
นะ อันที่ 12ชาตามตัวชาปลายนิ้วชาขาสองข้างนะคะแล้วก็เป็นหายนะคะ
ตาย แต่ชาเยอะมาก
คือหลายคนน่ะคิดว่าเอ๊ะนี่ชานี่เป็นปลายประสาทอักเสบหรือเปล่า
เราพี่จะบอกว่าถ้าใครมาชาปั๊บจะปลายประสาทอักเสบนะครับจะบอกกันเลย
ใช่ เออเออ
อ๋ออาจจะเป็น panic ก็ได้
เป็น panic ได้พี่
อืม
คือลักษณะปลายประสาทอักเสบแปลว่าปลายประสาทอักเสบแปลว่ามันเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นแล้วอักเสบเกิดขึ้นเส้นประสาทมีการ
อืม
เสียการทำงาน
อืม
ฉะนั้นมันจะเป็นแล้วมันจะเป็นเรื่อยๆ
ไม่เป็นตลอด
ไม่ เป็นตลอดไม่หาย
ไม่หาย
จะเยอะขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆขึ้นอยู่กับสาเหตุนั้น
อืม
หมายความว่าเริ่มต้นที่เป็นที่ฝ่าเท้าปลายนิ้วก่อนมันก็จะลามมาที่เวรหลังเท้าตาตุ่ม
อ
เวรื
ม
ข้อเท้า
ครับ
ถึงบริเวณแบบใต้หัวเข่าหน่อยๆแล้วชานิ้วพวกนี้มันจะ run progression run การดำเนินโรคประมาณเป็นอาทิตย์
อืม ขึ้นบันไดไปเรื่อย
เป็นอาทิตย์
ดี
เดือนหนึ่ง2เดือนเป็นปี
อืมขึ้นเรื่อย
มันไม่ได้แบบว่า10นาทีแล้วหายอันนี้ไม่ใช่ค่ะ
ๆอืมครับ
นะ โอเค แล้วก็อันสุดท้ายนะคะรู้สึกหนาวสั่นหนาวหนาวร้อนร้อนมาดูรู้สึกว่าอุณหภูมิในร่างกายของเราเปลี่ยนไปมือเย็นเท้าเย็นอันนี้มือเย็นเท้าเย็น
อืม
จะรวมในนี้ก็ได้บ้างนะ
ครับ
โอเค
นี่คือครบเอ๊ะหมดแล้ว
หมดแล้วครบ 13 ข้อ
ข้อ 13ข้อ
3ข้อ
ก็คือถ้ามี4ข้อใน13ข้อ
ก็เข้าเกณฑ์วินิจฉัยค่ะ
เข้าเกณฑ์วินิจฉัยว่าน่าจะเป็นในส่วนของโรค ตื่นตระหนกวิตกกังวล
โรค
Panic ได้
ใช่ค่ะ
ครับอืม
คือมันจะขึ้นเร็วประมาณ10นาทีมันอยู่ไม่เกิน1ชั่วโมงหรอกแล้วมันก็จะซาลงไป
แปลว่าส่วนมากอันนี้นี่ถ้าเขามาเจอเราคือจะไม่ค่อยมีอาการแล้วเขาจะเล่าให้เราฟังเขาจะมาด้วยอาการปกติใช่ไหมครับ
อาการจะซาลงแล้ว
ซอลงแล้ว
ซาลงแล้วหลายคนก็ซาเพราะว่าหลายคนเขาพยายามดูแลตัวเองอ่ะ
อืม อืม
จนกระทั่งเรารู้สึกเอ๊ะไม่ไหวเป็นบ่อยจังแล้วเขาก็จะมาหาหมอ
ก็มาหาหมอครับ
ในสภาวะที่ปกติ
อืม
บางหรือบางคนก็จะมีอาการเหลือหน่อยนึงวินหัวหน่อยนึงเงี้ย ค่ะ
แล้วพอเราอ่ะวินิจฉัยเราเป็นสี่โรคอ่ะสี่ข้อแล้วอ่ะจะเข้าได้เข้าเกณฑ์ได้นี่แล้วในส่วนของการรักษาเนี่ยเรามีวิธีการรักษา เบื้องต้นตัวเองยังไงไหมหรือว่าการรักษาเนี่ยมีวิธีการรักษายังไงบ้างในส่วนของ Panic
การรักษาอันดับแรกคือเราต้องรู้ก่อนว่าเราเป็นโรค Panic เราจะไม่กลัวมัน
อ๋อ
ถ้าเรา คือถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าเราเป็นโรคเราจะกลัวสิ่งที่เกิดกับตัวเราเพราะมันเป็นทีเป็นแรงมากการที่เราจะบรรยายว่าเรารู้สึกเหมือนจะตายแล้วเนี่ยมันต้องรู้สึกมันน่ากลัวจริงๆอ่ะ
อืม
เนาะ
อืม
แต่ถ้า
ยอมรับเอ๊ะ
ยอมรับ
ยอมรับว่าเราเป็น
แล้วเรารู้ว่าเราเป็นโรคนี้คือเกิดกี่ทีฉันก็ไม่ตายไง
อืม
มันเป็น
เอ๊ะมันเหมือนหนังเลยนะ รักเธอกี่ไม่ใช่เกิดกี่ทีก็ไม่ตาย
คือประมาณว่าแบบเกิดอะไรขึ้นฉันก็รู้สึกแบบ เดี๋ยวมันก็หาย
อ
มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปตามหลักพระพุทธศาสนา
ื ม โอ้ครับ
เขาวัดเขาวา
เออคนเขาว่าเหมือนกันว่าจะมีธรรมะอยู่ในใจ
คือประมาณว่า คือเหมือนกับ เราเขาจะรับทราบว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากตัวโรคเป็นสิ่งเรื่องของประสาทอัตโนมัติ
อื ม ครับ
เดี๋ยวมันก็จะหาย เราจะไม่ต้องกลัวมากกว่านี้เพราะว่า
อืม
มันแค่รู้สึกว่าเหมือนจะตายแต่จริงๆแล้วมันแค่เป็นอาการของโรคมันสิ่งที่ผ่านมาแล้วมันก็จะผ่านไป
ครับ
แล้วมันก็จะค่อยๆซาลงตามระยะเวลาที่เกิดขึ้นระยะเวลาที่ผ่าน ที่
ผ่านไป
ผ่านไปใช่ใช่
ครับ
อืมหนึ่งไม่กลัวสองจะเริ่มตั้งสติได้
ไม่กลัวสำหรับตั้งสติ
เมื่อเกิดอะไรขึ้น ก็จะแบบ อ่ะเดี๋ยวฉันไปหาที่ฉันตัวเองปลอดโปร่ง เอออาจจะดื่มน้ำเย็นๆแล้วก็หลับตาสักพักหนึ่งหาอะไรที่ผ่อนคลายอ่ะเดี๋ยวมันก็
อืม ก็จะค่อยทุเลาหายไป
หาย ทุเลาทุเลาไปเออพอเราตั้งสติรู้เท่าทันความคิดเราเยอะขึ้นบางครั้งไม่ต้องใช้อะไรช่วยเลย
ครับ อืม
อืมอึบอึบสองสามทีประมาณไม่ถึง 10 นาทีเขาก็หายแล้วเออ
อึบ อ๋อก็จะดีขึ้น
ก็จะดีขึ้นเหมือนรู้ทริคในของตัวของเขาเองอะนะ
ครับ เพื่อเราเป็นปั๊บก็รับรู้ ผ่อนคลาย
ใช่ค่ะ ใช่
ครับก็อาจจะทุเลาลงหายเลยอืม
ใช่ อืมอืมฮะ ใช่บางคนไม่ต้องใช้ยาช่วยอะรู้เท่าทันมันก็โอเคสำหรับคนที่เป็นน้อยๆนะคะเออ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 
ครับ แล้วถ้าเป็นเยอะก็ต้องใช้ยาช่วย
ใช้ยาเถอะกินไปเถอะตัวช่วยง่ายๆ
ช่วยง่าย
สบายดี
ถ้าเรามีอาการถึงทานไม่ต้องทานป้องกันใช่ไหมครับ
ก็ มันมีทั้งที่ป้องกันในกรณีที่เป็นเยอะแล้วก็กินเมื่อมีอาการนะคะ
อืม
ถ้าเกิดว่าเป็นโหถี่มากเลยชีวิตมันทำให้คุณภาพชีวิตเราเสียการทำงานเรามันยากขึ้นอย่างเงี้ย
โอเค ครับ
ก็กินยาควบคุมอาการ ควบคุมอาการไปหลายคนก็แบบ
อืม
เออเมื่อทำได้คล่องขึ้นไม่ต้องวุ่นวายกล้าออกจากบ้านกล้าทำนู่นทำนี่กล้าขึ้นทางด่วนอย่างเงี้ย
อ๋อ
อื
อืม
ม
เพราะว่ามีบางทีถ้ามันเป็นเยอะก็ทำให้แบบชีวิตประจำวันมีปัญหาได้
อืมไม่กล้าออกจากบ้านอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะเออคนเรามันไม่ได้อยู่บ้านมันมีชีวิตนอกบ้านด้วยไงพี่
อืมครับ
อืมไม่มีความสุข เนาะ อืม
อย่างนี้เจอเจอเยอะไหมครับคนไข้
โอ้ ให้ถามได้ <laughs> ก็
<laughs> ช่วงนี้ยิ่งเจอเอ๊ะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวช่วงนี้ก็เจอเรื่อย
เจอมาเรื่อยๆค่ะเจอมาเรื่อยๆ
ๆครับ
นะเออ
โอเคก็ เรามาดูคำถามทางบ้านบ้างดีกว่านะครับนี่มีคนชมมี FC คุณหมอเนตรภาด้วยนะครับคุณเอ
อ่า
บอกว่า เนี่ยคุณหมอเนตรภารักษาอยู่ค่ะดูแลคนไข้ดีมากโอ้มีสวัสดีมาด้วย
อุ้ย ต้องทำท่านี้แหม
<laughs> โอ้โหแปลว่าดีนะครับรักษากันอยู่นะครับมีแค่หนึ่งคำชมนะครับยังไม่มีคำถามมานะครับวันนี้
อืมอืมอืม
ฉันถ้าเกิดใครอยากจะถามในส่วนของโรค Panic นะครับสามารถถามมาที่ Facebook ได้เลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะตอบถ้าถามปั๊บก็จะตอบกันเลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีงั้น ถามต่อดีกว่าว่าถ้าเกิดว่า เรารู้ว่าเราเป็นแล้วเรา มีอาการแต่เราแบบตกใจมากอย่างนี้เรามาโรงพยาบาลปั๊บนี่เรา ยาที่มันให้ฉุกเฉินอะไรมีไหมในการที่จะ ระงับอารมณ์มารับสติปัญญาของ
จริงๆเหรอหนึ่งปลอบประโลมก่อน
โอปอประโลมก่อน
ปลอบประโลมก่อนอ่ะอันที่สองก็คือแบบให้เขาอยู่ในที่สบายตัวก่อนอ่ะเอาอยู่ตรงไหนอ่ะนอนนิ่งๆก่อนค่อยๆค่อยๆหายืใจช้าๆ
อ ม ครับ
แล้วก็อันที่สองอันที่สามคือก็จะให้ยากลุ่มก็คือแก้ใจสั่นแล้วก็ จะให้เป็นพวกกลุ่มพวก ซาแนก พวก alprazolam โดสน้อยๆไม่ต้องหลับคือ
อืม ครับ ครับ
alprazolam คือยานอนหลับที่ออกฤทธิ์สั้น
ครับ
แต่เราจะเอาโดสอ่อนๆให้รู้สึกผ่อนคลายสบายตัวมากขึ้น
อืม
พอเขางีบสักหน่อยนึงประมาณ20นาที30นาทีเขาจะตัวโล่งขึ้น
อืม
เออก็จะพร้อมที่จะกลับบ้านได้นะคะไม่ต้องถึงขั้นต้องนอนโรงพยาบาล
ครับ โอเค ครับ
อืมก็นิดๆหน่อยๆก็หลับได้แหละ
โอเคครับ
ค่ะ
ไม่มีคำถามแล้วก็นี่กี่นาทีแล้ว
อืม อืม
เฮ้เราจะพอ
เดี๋ยวเพิ่มเติมหน่อยละกันอาหารการกินนะ
เวลา ได้ครับ
อะไรก็ตามอาหารการกินที่เพิ่มการเต้นหัวใจใจเต้นเร็ว
อืมกาแฟ
งดไปก่อน
กินกาแฟ
ชากาแฟพี่ที่มีสารแคฟฟีนหรือคาเฟอีนนะ
อืม
ก็ต้องเลื่อนไปก่อนเอาให้มันแบบ panic มันโอเคนิ่งแล้วค่อยๆดื่ม เราบอกเข้าใจว่าความจริงก็คือกาแฟมันก็คือเหมือนแบบทำให้เราชีวิตชีวาใช่ไหมคือจะอดไปเลยก็ใช่ที่แต่เราก็ต้องอยู่อย่างอรุ่มอร่วยนิดนึงก็
อืม อืม ครับ แล้วนี้ถ้ากินถ้าพวกแอลกอฮอล์นี่ต้องหลีกเลี่ยงด้วยไหมครับถ้ากาแฟ
เออ ด้วยสิพี่ขนาดแบบว่า
แอลกอฮอล์ แต่มันจะทำให้เคลิ้มแล้วก็หลับเอ๊ะหรือไม่เกี่ยวเพราะบางคนบอกกินปั๊บจะได้หลับเอ้ยมีอย่างนี้ด้วย
กินแล้วอาจจะแบบดึง
โอ้โห
มัน <laughs> หน้าแดงเลือดสูบฉีดอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้เพราะหลายคนเราเคยเจอดื่มสุราแล้วปุ๊บแน่นอกหายใจไม่อิ่มหน้าแดงอืม
อาจจะมี อืม อืมซิมพาเทติกมันเยอะ
เออ เออ
ครับ
ก็ต้องค่อยๆให้ใช่ค่ะหลีกเลี่ยงไปก่อนนะคะ
หลีกเลี่ยง
อืมก็อีกอันนึงก็คือดูแลตัวเอง เรื่องการพักผ่อนอดนอน
นอนเยอะๆขึ้นห้ามอดนอน
คืออดนอนเมื่อไหร่เดี๋ยวมันจะเป็นง่ายนะคะแล้วก็ดูแลเรื่องของความเครียดตัวเองด้วยจริงๆอยู่แม้
อืม
panic สามารถเกิดได้โดยเราไม่เครียดแต่ว่าความเครียดทำให้ panic เกิดขึ้นง่าย
อืม อืมครับ
บางคนเป็น panic อยู่เดิมปุ๊บมีเรื่องขึ้นมาที่ อาจจะไม่เกี่ยวกับเราโดยตรงเช่นคนใกล้ตัวซึ่งอาจจะเป็นคนข้างบ้านแล้วแต่ที่ มีเหตุที่มัน ไม่พึงประสงค์เนี่ย
อืม
เขาก็กังวลขึ้นมา panic ถี่เลย
ถูกต้อง
<laughs> ก็มีอยู่เหมือนกัน
มี ครับ
นะคะอืม
แล้ว การแบบออกกำลังกายพวกนี้ช่วยให้มันดีขึ้นไหม
ถามความเห็นนะพี่เห็นด้วยการออกกำลังกาย
แบบ ออกกำลังกาย
อาจจะไม่ต้องถึงกับหักโหมมากแต่คือออกกำลังกายคือการทำให้เราหนึ่งก็คือเบี่ยงเบนความคิดที่มันแบบ
อืม
ที่มัน ที่เป็นลักษณะเรื่องของเครียดเหมือนกับ
เทคนิค
ก็เหมือนว่าถ้าเกิดว่าเราเครียดเราจะไปหางานอดิเรกใช่ไหมคะเออก็ panic
อืม ฟังเพลงดูหนัง
ใช่ฟังเพลงดูหนังออกกำลังกายใช่
ออกกำลังกาย อืม
แล้วมันทำให้ เราฝึกการหายใจด้วยเวลาออกกำลังกายเยอะสิ่งที่เราจะไม่คิดอะไรเหนื่อย เหนื่อยหายใจเข้าหายใจออกเหนื่อยเหนื่อย
ไปคิดเรื่องเหนื่อยแทน
คิดเรื่องเหนื่อยแทน
เราก็เลยจะไม่ panic
เราก็จะรู้สึกแบบโล่งไปขณะเดียวกันก็ดีนะออกกำลังกายก็ได้ฝึกหลอดเลือดหัวใจมันสูบฉีดปี๊ดป๊าดปี๊ดป๊าดแข็งแรง
อืม โอเค ครับผม มันก็
มีถามไม่ได้มีใครถามเลยอ่ะ
ยังไม่มีใครถามเลยมีคนเดียววันนี้ไม่มีคน
มีคนถามมีคนดูอยู่3คน
มีคนดู3คนนะครับคือเรา2คนแล้ว <laughs> มีคนเดียวดู
เรา 2คนนะ มีคนเดียว เนี่ย
ใช่ครับมีดู3คน เอท่าน วันนี้ถ้าคำถามตอนนี้เรา ก็น่าจะนะพอไปลุ้นหวยต่องวดหน้าดีกว่า
เออเลขอะไรดี
มีอะไรที่จะเพิ่มเติมไหมเอ่ยสำหรับวันนี้ก็น่าจะเป็นท้ายๆของคลิปนี้แล้วนะครับให้น้องนิรภาฝาก Take Home Message สั้นๆสำหรับ ในส่วนของ Panic ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันสรุปแค่สั้นๆเลย
สรุปสั้นๆนะคะ
ครับ
Panic เดี๋ยวนึกก่อนนะ <laughs> ก็คือว่าถ้าเป็น panic หนึ่งอย่ากลัวมันสองถ้าเกิด
กลัว
สงสัยกังวลก็มาคุยและปรึกษากันได้นะคะแล้วก็
ครับ
คือ ตั้งสติ หลายคนกินยาแล้วก็ดีขึ้นนะแต่ว่ามันก็จะกลับมาได้
ครับ
ก็ไม่ต้องกลัวแล้วก็ตั้งสติ นึกอะไรไม่ออกละพี่มีอะไรพูดไหม
โอเคก็คือถ้าเป็นก็ตั้งสตินะครับรับรู้นะครับแล้วก็หาวิธีการผ่อนคลายนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะค่อยๆดีขึ้นถ้าเราเป็นแพนิคจริงนะครับมันสามารถรักษาได้ด้วยตัวเราเองด้วยนะครับยาก็จะช่วยได้มาปรึกษาคุณหมอเนตรนภาได้เลยนะครับ ตามนี้โอเคงั้นเราก็ น่าจะจบ ในส่วนของคลิปวันนี้นะครับความรู้ในส่วนของแพนิคเท่านี้ขอบคุณน้องเนตรนภานะครับที่ได้มาให้ความรู้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าชอบในคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ได้ตอนนี้เรามี2ช่องทางในการ สื่อสารนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วน Facebook นะครับของโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9แล้วก็ในส่วนของ YouTube นะครับแล้วก็ในส่วนของความรู้ดีๆนะครับที่เรามาแลกเปลี่ยนในส่วนของคุณหมอนะครับในของโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9ตอนนี้มี4วันแล้วนะครับมีวันจันทร์นะครับคุณหมอโนชาวันอังคารก็จะเป็นพี่นะครับหมอวรพจน์วันพุธเป็นอาจารย์กิตติไกรนะครับแล้วก็วันพฤหัสนะครับก็เป็นคุณหมอโกเมศนะครับก็สามารถเข้ามาดูได้ตอนบ่ายๆประมาณ 4 โมงเย็นนะครับก็จะสลับสับเปลี่ยนมานะครับสุดท้ายนะครับก็คง จบเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เจอกันในอังคารหน้าเวลาดีเหมือนเดิมประมาณ 4 โมงเย็นนะครับของอาทิตย์หน้านะครับผมงั้นก็เราก็ลาไปเลยดีกว่านะครับน้องนี่นะครับ
ค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ